สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็ เช้านี้เรามาทำคลิปกันดีกว่าเนาะเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ซึ่งนุ่นจะใช้การ์ดข้อความนี้นะ ใครสนใจนะคะ ทักมาสั่งจองได้นะคะ pre-order วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 เนาะ579 บาท ค่าจัดส่ง 30 บาทนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ ก็มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครแล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ เช้านี้เขาอยากจะฝากมาบอกคุณว่า ฉันรักเธอนะ ไม่รู้เคยพูดไหม หรือว่าเธออยากได้ยินอยู่ไหม แต่ฉันสนใจเธอนะ สนใจมากๆแล้วมันก็คงเป็นกรรมฉัน ก่อนหน้านี้ฉันอาจจะพยายามทำให้เธอคลั่งรัก พยายามทำให้เธอ เป็นฝ่ายที่ตกหลุมรักฉัน แต่พอมันเดินทางมาถึงจุดหนึ่งในความสัมพันธ์ กลายเป็นฉันที่รู้สึกว่ารักเธอ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอจะคิดกับฉันเป็นแค่เพื่อนหรือเปล่า หรือตอนนี้เราอาจจะเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอะอยากออกเดท แต่ว่าไม่รู้ว่าวันที่ฉันอยากออกเดทเธอหมดใจหรือยัง อย่าเพิ่งหมดใจนะ อย่าเพิ่งตัดใจไปจากฉันนะ ฉันรู้ตัวแล้ว ฉันรู้ซึ้งแล้ว ฉันจะไม่แกล้งขายสื่ออีกต่อไปแล้ว ฉันจะแสดงออกถึงความรู้สึกที่ฉันมี อย่าเพิ่งไปไหนนะ ขอร้อง อย่าเพิ่งตัดใจ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจเลยนะ เพราะว่าถ้าเธอเปลี่ยนใจฉันคงต้องแย่แย่แน่ๆเลย เพราะว่าตอนนี้รู้สึกถึงหัวใจตัวเองแล้วอย่างเปี่ยมล้น แล้วก็อยากที่จะทำเหมือนคนอื่น คนรักคนอื่นที่เขาทำกัน ก็คือไปออกเดท ไปกินข้าว ไปดูหนัง ฉันก็คงต้องชดใช้กรรมใช่ไหม ต้องเดินหน้าจีบเธอ ต้องเปลี่ยนสถานะจากเพื่อน หรือต้องทำให้เธอกลับมาสนใจฉันให้ได้ เพราะดูเหมือนเธอจะอยู่ในช่วงของการตัดฉันอะ เหมือนพยายามหยิบยื่นความสัมพันธ์ ความรักก็ไม่อยากจะรับแล้ว แต่ว่าฉันจะพยายามนะ ฉันจะให้ความยุติธรรมกับเธอ แล้วก็จะทำให้เธอเห็นว่า สถานการณ์ที่มันนิ่งนะตอนนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันสามารถแก้ไขได้ มันจะไม่นิ่งอีกต่อไปแล้ว จะทำให้เธอมีความสุข และเธอได้รับความรักหรือได้รับในสิ่งที่เธอควรจะได้รับ ซึ่งการเป็นแฟนฉัน การได้ออกเดทด้วยกัน การทำให้เธอมีความสุข การได้ดูแลเธอ นี่คือสิ่งที่ฉันจะทำหลังจากนี้ อยากให้เธอรู้ไว้ว่า ฉันจะไม่นิ่งอีกแล้วนะ แล้วเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย ฉันจะทำให้เธอ กลับมารักฉัน อย่าเพิ่งรีบตัดใจเลยนะ ฉันยังหวังว่าฉันจะได้รับโอกาสครั้งนี้ นี่คือข้อความที่เขาอยากฝากบอกคุณตอนเช้านะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีตุลธาตุลมธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอักษรกัน ตัวอักษรนะคะจะมีตัว C ตัว X นะคะ เลข 6 เลข 9 คอควายตัว T ตัว J แล้วก็มีตัว L แล้วก็มีเลข2เนาะ2992ด้วยก็ได้นะคะ วันจันทร์อังคารพุธนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย